Say that we can keep it undercover when you wanna play. Play stuff, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time. When the sun goes down, the stars come out like the ghosts of yesterday. So drink 'em down, 'cause some things never change.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Far Cry สามนะ <coughs> เราจะโหลดใหม่ให้ดูเลยนะ อย่างแรกนะเราต้องไปโหลด uTorrent มานะ กดดาวน์โหลด now ตรงนี้นะครับผม ติดตั้งอะไรเสร็จนะมันก็จะได้เป็น uTorrent อย่างนี้นะครับผม ให้เราเข้าไปที่เว็บนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ทั้ง uTorrent และเว็บนี้นะฮะ เรากดดาวน์โหลด torrent นะ กดตรงนี้นะ ไม่ใช่โหลดตรงนี้ ไม่ใช่กดตรงนี้นะ กดดาวน์โหลด torrent ตรงนี้ปุ๊บ ฮ่าฮ่าเราก็ได้แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปฮะ จึ๊บมันก็จะขึ้น uTorrent อย่างนี้ เราก็ตั้งไว้จากไว้ได้หน่อยนะ <coughs> ผมไม่ได้ดีนะได้ดีผมโล่งอยู่ตอนนี้นะ หรือเปล่าวะช่างมันนะฮะ แล้วก็กดออกไปครับปุ๊บ เราก็รอฮะ นานโคตรนะฮะผม โอเคเดี๋ยวผมตัดเอานะฮะโอเค กลับมาแล้วครับ ซึ่งมันใช้เวลาโคตรนานเลยนะ แดกมาแล้วห้าชั่วโมงแล้วผม พูดจริงนะผมกราบตีนเลยนะฮะ คุณไปดูเวลาตอนที่แล้วนะฮะกับตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะผม โอ้โห แดกกูมากกว่า เออ แดก แดกเวลามากกว่าห้าชั่วโมง กูไม่รู้กี่ชั่วโมงอะฮะ โอเค ยังไงไม่ไม่ต้องบ่นมากฮะ เราได้มาแล้วตีตัวนี้นะฮะ เรากดที่ Set up ครับผม Set up กด Run ครับ อ่ะ อ่า นี่อ้าวไม่ขึ้น ขึ้นมา เออ เรากด next ครับผม ตั้งตรงนี้ว่าจะให้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเออ ลบคลิปลบคลิป มัน มันขวางอะโอเค ผมจะตั้งไว้ ผมว่าได้ดีดีกว่า ปลอดภัยว่ะ ได้ซีไม่ไม่ค่อยมีด้วย โอเค ได้ดีโอเคโอเค กด next ครับปึ๊บ อ่า เรากดตรงนี้ฮะปึ๊บ อีกนิดนะครับผม นิดแน่นอนครับ อ่า โอเค ตึ๊ก โอเค อันนี้เราก็รอนะ มันจะเร็วกว่า uTorrent แล้วกันนะโอเค รอไว้ครับ เมื่อครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นแบบ เอ่อ next and add S W เนี่ยนะฮะ ก็รอไปก่อนนะครับผม นี่รอตั้งนานแล้วเนี่ย คอมก็แหลกตายแล้วเนี่ย หาเมาส์ก่อนเมาส์หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย คอมมีเชี่ยเลยเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่ะ โอเค รอก่อนรอก่อน <laughs> โอ้ย เป็นนานนี้เนี่ย เฮ้ย โอเคครับงั้นทุกคนก็ไปโหลดเอาเองกันเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเริ่มโหลดใหม่เลยแม่งหลุดนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ